อ้าว
กระโปรงยีนยังเหลือใช่ป่ะพี่พานเหลือกี่ลูกอะ
กันไกลที่ไหนกันไกลป่ะ
เดี๋ยวไลฟ์เลย
กันไกล
จะหมดละ จะไลฟ์เลย โอ้ฉันลืมบอกในกลุ่ม
นี่ถอด
พี่เจ้าอยู่ในกลุ่ม Open Chat ปะ อยู่ปะ Open อะ พี่โจ้อยู่ในกลุ่ม Open เราปะวะ
พร้อมแล้วจ้า
ในไลน์แอดเหรออันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไลน์แอดไอ Open อะไอ Open อะ
เนี่ย
เออคือส่งในกลุ่มให้หน่อย
ลองส่งมาแล้วจ้า
อะไรบ้างอะ ไอเสื้อแฟชั่นคละไซส์อะสเปรย์กับอะไรวะกระโปรงยีน
เก่งกระสอบฝ่ายทุกคน เย้เอาไปทิ้งหน่อย
สวัสดีค่ะลูกค้าลูกรีวิวส่งฟรี
นี่นะฮะ
มาตามนัด
จัดไป
ไปนัดก่อน
ไปนะเอออะไรบ้างอะ
พูดเลย
เสื้อแฟชั่นเหรอ
ตอน
ไป
ไปเถอะ แล้วก็ สเต้ญี่ปุ่นแล้วก็กระโปรงยีนโอเค มันต้องถอยหลังดีกว่าวะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่เวลาอยู่ในกล้องอ่ะแล้วมันเห็นหน้าไม่เต็มเว้ย
สมัยนี้เขาไม่เห็นนาแล้วพี่ นี่
เห็นตัวเราไม่เต็ม ตัวนี้เป็นแฟชั่นเสื้อคอตตอน เสื้อแฟชั่นคละไซส์นะคะลูกค้าจะมีคอตตอนลีนินและก็เลยอน3 ผ้า
ป้า เดี๋ยวมี
มีสวย
โปรโมชั่น 3,000 บา
เดี๋ยวมึน
ทอุ้ยมันน่ารักมากเลยนะลูกค้าดูดิ มีขอบวัยรุ่นด้วยอันนี้คือใส่แบบเปิดไหล่นะคะแล้วก็ผูกเอวตรงนี้เอวลอย
เห็นจ้ะ
เป็นคอตตอนลีนินและเลยอนนะลูกค้านะ พอดีได้เห็นเนาะพี่โต
เห็นจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันพอดีเห็นจอใช่ปะ
นี่น่ารักเหมือนกัน
เนี่ยลูกค้าน่ารักออกสไตล์มินิมอลอันนี้ปักหมดเลยนะแขวนเธอค่ะ
มัน
น่ารักมากมินิมอลก็มีแฟชั่นก็มีนะคะคอตตอนในราคา 3,000 บาทรุ่นนี้ขายดีมาก ขายดีมาก
นี่ สวย
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะคละไซส์วันนั้นลูกค้าบอกให้เปิดให้หน่อยเปิดแล้วคือผ้าใหม่ด้วยนะ ผ้าใหม่ด้วยนะ
เลนิน เลนินก็เยอะ
ลินินเลยอนเนี่ยจะออกสไตล์แบบมินิมอลเรียบเรียบหรูๆเบาๆนี่ลินินน้ำตาลลินินช็อกโกแลต หลายสับ นี่
มันเป็นใส่เล็กมากใส่พอดีมันเศร้า
ลินินเยอะค่ะแล้วก็คอตตอน ไซส์กำลังดีเป็นคละไซส์ไม่เล็กจนเกินไปนะลูกค้า
เหมือนมันเศร้าอวบ
medium medium จริงๆเอาไงเนาะลินินไม่อยากจะแขวนเลยพี่ค่ะ คือเขาไม่ออกแก่นะหนูว่า
นี่สวยเด็กสวยมาก
เลอะอีกเยอะอันนี้ลินินนะลูกค้าอันนี้ไปทำความสะอาดเอาเป็นลินินนะเมื่อกี้นะสวย
เลนิน
นี่ก็ลินินอีกแล้ว
นี่นะ
ใช่นี่คอตตอน
ไม่ได้
งานสวยนะลูกค้าตัวนี้คือจะบอกว่าตอนนี้คนเล่นกันหลายคน เสื้อคอตตอนแฟชั่นคละไซส์ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะ
น้องโอมาเลยเข้ามาเลยน้องโอ
3,000 บาทนะคะลูกค้า
อ่ะไปได้อีกแล้ว <laughs> อุตส่าห์ชุมนะ
มันจะมีพวกปักพวกแบบงานคองานอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะลอง
ไม่รู้เขาจะส่งอะไร
นี่เลนินขาวจั๊ว
ดูงานสวยอะค่ะ
อุ้ยสวย
นี่ลูกไม้เยอะ
มันใกล้ไปปะเนี่ย
ใกล้ฉันบอกมันแล้วว่าใกล้มันก็ไม่เชื่อเห็นป่ะเธอเห็นป่ะ
ลินินสีขาวค่ะ
อันนี้ผ้าโปร่งแก้วผ้าแก้วน่ารักมาก
เฮ้ยงานปักนี่น่ารัก
อันนี้โทรไปยังอันนี้ลินินม่วงลูกค้า
นี่เป็นเสื้อคลุมได้คลุมใส่เสียชุดว่ายน้ำได้เลยค่ะเนี่ย
นี่สวยมาก
อันนี้ลินินผสมเลยอนแล้วเป็นผ้าโปร่งปุ๊บมีลายอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นปะมันเป็นลายฉลุเป็นลายนะ
เสือ ดาว เสือ ฮะ เสือดาวนี่
ลายแบบโปร่งนี่สีม่วงสวยมาก
มาละ
มา
สวยมาก ตัวนี้ปักค่ะ
เลนิน
เฮ้ยลินินหลายตัวลูกค้า
แต่ว่าเลนินนะพี่เลนิน100%
100% อีกแล้วสงสาร
เสื้อแฟชั่นคอตตอนป้ายส้มสวยไม่แพ้ญี่ปุ่นไม่แพ้ใต้โลกเลยค่ะ
ไม่แพ้ ไม่แพ้จริง เนี่ยลูกค้าลินินมันจะออกแบบใสๆอย่างเงี้ย
ผ้าใหม่ด้วยค่ะ
มันจะแสงมันจะทะลุได้เนาะสำหรับลินิน ลินินนะคะ
แขวนไหมนะ
โอ้
ออกมินิมอลเยอะนะใครแบบว่า
เขาไม่แขวนเลย
รู้สึกว่าญี่ปุ่นแบบราคาแรงลองงาน US ดูนะลูกค้าสวย
นี่ ลายกราฟิก
เฮ้ยงาม
น่ารัก
แขวนปะ สีแบบสีแบบฉ่ำมาก
นี่สกอตสวย
กระดุมให้หน่อย
3,000ผ้าใหม่นะคะไม่สกปรกนะใหม่นะ
ลงพัสดุขนส่งจะทนประมาณ 1-2 วันได้ของนะครับ
น่ารัก
ผ้าใหม่มากๆ
เลนินสวย
มีฉลุด้วยมีลูกไม้ติดบ้างนิดหน่อยใดๆคือแบบ น่ารักมากๆนี่เป็น
นี่เลนินชลุ
ไปด่วนประมาณ
ขอบอะ
300
Abercrombie ค่ะอันนี้ดูสิงานเขาน่ารักอันนี้ฉลุทั้งตัวเลย
ซื้อไปใส่กับสแล็กหญิงก็มีนะคะกระโปรงคอตตอนกระโปรงชีฟองได้หมด
โอ้ยลินิน ลินินอะผ้าลูกค้าลินินผ้ามันจะแบบอย่างเงี้ยแข็งแข็งอันนี้ลินินนะลินินสีน้ำเงิน
นี่น่ะ
ขอบ
แล้วก็เป็นฉลุขอบหลายตัวอยู่นะ
สวย
สวยแต่ไม่แขวนยับ
ไม่แก่นะคะวัยรุ่นนะคะ
วัยรุ่นเลย
ขอบสั้น
อันนี้เลอะนิดเดียวรู้จักออกอันนี้ตัดออก
ปักมีปัก งานคอตตอนมันก็จะมีปักมีอะไรบ้างลูกค้าเนี่ย น่ารักเชิ้ตปักนะคะตรงนี้ เปิดปัก น่ารักนะงานสวยนะ ลูกค้ารับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะสำหรับงานคอตตอนสวยมาก ไม่แขวนไม่แขวน
นี่ สวย
กระสอบหนึ่งประมาณ300ตัว ค่ะ
แฟชั่น
ฝากหน่อยนะคะลูกค้าวันนี้มีรีวิวหลายรายการเนาะ
สวยค่ะ
รีวิว10รายการวันนี้
ได้ครับผมถ้ากำลังใจจะเข้าไปค่ะได้ครับ
อันนี้ลินินผสม คอตตอน บางตัวก็มีระบุเนาะลินินกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าลินินเยอะนะคะลูกค้าใครหางานคอตตอนลินินอะ เอารุ่นนี้ไป
ถูกใจวัยรุ่น
ถูกใจวัยรุ่นเพราะว่างานญี่ปุ่นบางทีมาราคาแรง
นี่สวยมาก
ลูกค้าบางคนก็ถอยนะคะ อันนี้คือลงทุนแบบว่า ลงทุนต่ำกว่ากระสอบญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งเลยญี่ปุ่น 6,500 ในขณะที่อันเนี้ย 3,000 ลูกค้า ซื้ออันเนี้ย แบบได้2กระสอบเลย
โอเค
เราจะไม่โดนใช่ไหมคือพี่เชื่อได้เลยว่าลินินเขาเยอะจริงๆนะ แล้วคือมันไม่ได้ออกแบบแก่มากนะคะมัน คือวัยรุ่นก็มีสุภาพก็มีเพราะว่าโดยเนื้อของตัวของงานคอตตอนเองแล้วเนี่ยมันจะออกแบบมินิมอลมินิมอล
อันนี้สวยมินิมอล ไอ้แขวนด้วยนะวัยรุ่น
น่ารัก วัยรุ่นติดกระดุมอยู่วัยรุ่น
ให้ดีที่
ลินินเยอะ ลูกค้าเนี่ยน่ารักนี่ก็ลินินเหมือนกัน
บอก บอกคุณไปเนี่ยไปอะไร
อันนี้ลินิน 100% น่ารักมากมาก
หาการค้า ไปหาการค้าขายครับ
สีฟ้า น่ารักมากลินิน
หาการค้าวิภาวดีอะ ถามว่าไม่มีก็ไปถูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหน่อยนะคะ
21ค่ะ
ซื้อเยอะมีราคาส่งค่ะ
ซื้อเยอะก็ทักมา
ลดได้ลดอยู่แล้วค่ะ
นี่สวยมาก
เหมาคันได้นะลูกค้า
คอน่ารัก
เหมาคันได้เลย
วันนี้ก็มีเหมาคันไปหลายคันอยู่นะคะ
อุ้ยบอกได้ด้วยเหรอ
คอน่ารักมาก
บอกได้ด้วยเหรอ <laughs> นี่ลูกค้าสวยมาก
สีจัดจ้านทำไมมองไม่เห็นคอเลย
แขวนไม่ได้เลย
แขวนไม่ได้เหรอ แขวนไม่ได้ใส่ถุงก็ได้
แม่สีดำสวย
สีดำสวยสีดำฉลุ
นี่
ไม่ต้องใส่ก็ได้แขวนไม่ได้ก็วางเลยไม่เป็นไร เนี่ยลูกค้าน่ารักงานน่ารักมากนะคะ
เลนิน
กดตัดเลยไม่ต้อง
อ่ะ
ลูกค้ารับรีวิวบอกได้เลยนะคะบอกนะ ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะใครรับเยอะก็เดี๋ยวทำราคาส่งให้อีกนี่ลินิน
เหมือนเดิม
อย่างนี้อีกละอย่างนี้ไม่โดนหรอ
ส่งฟรีประหยัดไปถึง 200บาทเลย
ไม่โดนเนี่ย
ลูกค้าอันนี้ลินินสีแป่นมากเลยอ่ะ
นะคะ
สวย
นี่ไหนวะเขียนลินินดูลินินสีนี้ดิลูกค้า
อุ้ยใส่
เขาเรียกสีอะไรอ่ะเธอ shocking pink อ่ะลูกค้าสีบาร์บี้กำลังมา
แฟชั่นขาว ล้วนสร้างสี
shocking pink ค่ะ
ใหม่มาก
ใหม่มากอันนี้ลินิน ลินินแบบใหม่เวอร์
ใส่เป็น
นี่สวยมาก
เดรสมินิเดรสได้ใส่กางเกงขาสั้นได้
โบค่ะโบฮีเมียนหรือว่าบางคนเรียกสไตล์
ดูกัน
fairy นะ fairy สไตล์ fairy นะลูกค้าประมาณนี้
นี่เลนินลายเนี่ยสวยมาก
นี่ มีให้เกาะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เกาะไว้ก่อนน่ารักมาก
น้องส้ม
เยอะมากเลยนะคะ ดูชั้นผ้าด้วยค่ะ
ดูดู
นานๆมาสู้สู้สู้เขาสู้เขา
เห็นไหมเห็นไหม ลูกค้าเนี่ยสีขาวน่ารักนะมีแบบแปลกปักเป็นสามมิตินิดนึงลายพงลายผ้าน่ารักมาก
สู้เขาน้อง
สีขาวค่ะ
ด่วน
หวานเจี๊ยบลูกค้าหวานเจี๊ยบ
นะครับ
ไม่ได้อย่างใจใช่ปะ
เปิดมาหลายรอบแล้วไม่ผิดหวังนะคะ
ไม่ผิดหวังจริง
ไม่เก่าไม่เน่าแอดมิน
นี่เลนินสีฟ้า
confirm
ลินิน 100% ลูกค้า
นี่100%เหมือนกัน
อุ้ยสวยอะ
อันนี้เขาเขียนเว้ย 100% ลินินเยอะมากๆเลยลูกค้าดูดิ ใส่แล้วดูสุภาพเนาะเรียบหรูดูแพงกับงานลินินนะลูกค้าแต่โดยส่วนใหญ่หลักๆจะเป็น3ผ้านะคะ cotton ลินินเลยอน cotton ลินินเลยอนหลักๆจะเป็น3ผ้านี้ เนี่ยลูกค้าเนี่ยงานปักก็มีเห็นปะปักหลายตัวอยู่นะคะ ยังไม่รวมลินินเลยเยอะมากเอาเป็นว่าลูกค้าคัดหัวทำราคาได้เยอะค่ะสำหรับกระสอบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ
เนี่ย
น่ารักมาก
แม่ใส่กับยีนน่ารัก
ใส่กับยีน ใส่กับอะไรได้อีกคะ
ใส่กับกระโปรงคอตตอนเราก็มีขายค่ะ
มาค่ะ
แต่และหญิงญี่ปุ่นก็สวย
ถ้าจะเอาก็ซื้อจากร้านนั้น
เนี่ยลูกค้าลินินที่มันเขียนระบุลินิน 100% อย่างเงี้ยหลายตัวอยู่นะ
มา
แล้วแต่แบรนด์เนาะบางแบรนด์เขาก็แบบผสมบางแบรนด์เขาก็แบบร้อยอย่างเงี้ย ลินินเยอะนะลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นลายสามมิติขึ้นมาเลย วันก่อนลูกค้าให้รีวิวไม่ได้รีเลยเพิ่งจะมารีวันนี้นะคะ ท่านไหนรับก็แจ้งได้เลยลูกรีวิวเราส่งฟรีให้ทุก
ถ้าเขา
น่ารักอ่ะ
รายการอยู่แล้ว
ก็ต้องหา พี่ใช่ไหม
MNG ค่ะตัวนี้น่าจะป้ายห้อยมาแล้วเนี่ยเราหลุด แท็กเขาหลุดไปตัวนี้น่าจะมือหนึ่ง อันนี้ นะคะแมงโก้ค่ะตัวนี้ มินิมอลจ้ะ นี่ออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยตัวนี้ ลินินชมพูแป่นมาอีกแล้วลูกค้า shocking pink ลินิน shocking pink
สู้ หลาย
ลินินลายเหรอลูกค้าลินินหลายตัวนะลูกค้าใครชอบแบบลินินน่ะ
เยอะ
เนี่ยลินินทั้งนั้นเลยเนี่ยเขียนลินินร้อยอีกละ
อ่ะสู้
เห็นไหม คือบางตัวมันก็มีเขียนเนี่ยลูกค้าลินินทั้งนั้นเลย ให้ดูอย่างนี้เลยลินินอันนี้
โอ้เยอะยัง
มีใครรับไหมคะกระสอบนี้ลินินเยอะนะคะเนี่ย
เขียว ลินินเยอะมาก
นี่เลยนี่
แม่3,000 ส่งฟรีนะรีวิว
ถามราคาก่อน
สวยจะตายลินินเซ็ตเหรอเธอ
นี่เลยนี่เขียวเยอะ
ยังไงอ๋อคนละอันเหรอวะนี่ลินินเขียวลูกค้าคู่ ชุดเหรอ
ใช่เลยนี่
ชุดเซ็ตหรือเปล่า
เซตเอ้ยไม่ใช่เสื้อ
น่ารักน่ารัก
คนละตัวลูกค้า
คนละตัว
แต่ลินินเป็นก้อนมาเลยนะลินินเป็นตับมาเลยในลินินเขียนลินิน 100% ลูกค้าน่ารักมาก คนละตัวกันใช่ปะ
คนละตัว เลยนี่ลาย
อ๋ออันนี้ลินินเลยอน USA ลินินเลยอน เห็นไหมค
เออนี่สวยเนี่ย
อันนี้แบบแนวเหมือนคล้ายๆแจ็คเก็ต
อันนี้เขาใส่แล้วเขา
วิลสมิธแม่
คืออะไรดารา
ใช้งานป่าเยอะมากเนี่ย
น่ารัก
นี่น่ารัก
แม่น่ารักอะเซิร์ชอะ เอาไปใส่
แฟรี่ค่ะ
กับกระโปรงยิปกระโปรงยีนเราก็มีนะคะใส่กับกระโปรงดำนะคะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นี่หรอ
นั่นๆมาที่หนึ่งเฮ้ย มาแล้ว กระต่ายหน่อยเนี่ยกระต่ายน่ารัก
ไหน
งานปลากระต่าย
ค่ะอันนี้ลินิน
กระต่าย
แล้วก็ปักอีกทีนึง ยี่ห้อนี้แท็บลอต ตัวนี้น่ารัก ลินินแล้วก็ปักอีกทีนึง ลินินด้วยปักด้วย
นี่สีแดงน่ารัก
อันนี้น่ารัก อันนี้ผ้าโปร่งนะคะเป็นผ้าแก้ว แดงมาก ดูเลยลูกค้าลินินเยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยแดง
เดรสอะนี่เป็นเดรสอะ
สวยมาก
สวยมากจริง
ลูกรถเล็กมาได้เลยครับ
ใหม่นะลูกค้าเนี่ยใหม่จริง
ต้องคุยกับแม่ซื้ออีกแล้วเหรอ
ไม่
ไม่เจอเก่าเลย
ลูกค้าลินินเยอะ
เฮ้ยน่ารัก
ลูกค้าเอาไปไม่เปิดหัวหรอก
เอาไหมยังมีคนเอายัง นี่นะ
ไม่เห็น
ใครใส่ลินินคิดมากไม่ได้เลยนะหนูบอกเลยสวยนะคะถอยไปก่อนเดี๋ยวจะใกล้ไป
นี่คือ
ใกล้ไปบางทีมันมองไม่เห็นเนาะมันเบลอ มันจะขึ้นเป็นแบบเบลอๆสวยมาก น่ารักมาก คือถ้าไม่เล่นญี่ปุ่นเหรอลูกค้าอันนี้เป็นทางเลือกได้เลยนะงานเขาสวยนะคะ
อย่าลืมของเรียนนะจ๊ะ
งานเขาสวยนะเช่นเอาล้นมือหมดเลย
สวยนะเนี่ยดู
งานสวยนะ งานสวยนะสวยไม่ต้องสืบเลยลูกค้าจริง เนี่ยนะคะ มินิมอลก็เยอะด้วยแฟชั่นก็เยอะด้วย วีดวาดวีดวาดได้เลย ลินินเป็นตับลูกค้าเอ๋ย นี่ก็ลินินเหมือนกัน
นี่เลนินอีกแล้วเลนินหลายสวยมาก
ลินินหลายค่ะ
หลาย
คละไซส์นะคะเล็กใหญ่มีหมดเลย อ้าวโยนไหนเนี่ยช่างมันเถอะเยอะมากลูกค้าแขวนเยอะก็ลูกค้าก็จะมองยากนะ
นี่สวย
ใช่ แขวนเยอะก็จะมองยากเพราะว่า
ซาร่า
ถ้าลีนินเยอะอ่ะมันยับมากหนูแขวนให้พี่ดูอ่ะมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นแต่คือกระสอบเนี้ยหัวเยอะมากเลยพี่มีตัวทำราคาได้เยอะมาก
นี่
21
ซาร่า
ขอซื้อตัวนี้ได้ไหมคะ
ซื้อตัวนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ชอบสีดำ กรอบน่ารัก
ขอบนี่ก็ขอบเนี่ยเอาขอบไหลตัวอยู่เนอะ ไอตัวเล็ก
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
ใส่นี้ดิ
นี่สวย
มินิมอลค่ะ เนี่ยมันเยอะลูกค้ากระสอบหนึ่งประมาณ300ตัวเลยนะคะ 45 กิโลนะ
เยอะ
3000หาได้ที่ไหนคะ
หาที่นี่จ้าแม่จ๋ารีค่ะกระสอบบนแบรนด์นะคะลูกค้า มีนะมีผัวให้พี่ทำราคาบานเลยนะ
เหมือนชี
สบายสบาย
เหมือนชีพี่โอต้องเป็น
ลาเชลโจนิวยอร์ก
เดิน
ลอสแองเจลิส
รู้แล้วพี่โอ
น่ารัก
รู้แล้ว
อยากดูงานไหนถามได้นะ
ถามได้เลย
ถามแล้วไม่มีใครตอบ
เอาเหรอ
แอดมินไม่ยอมตอบอีกแล้ว
แอดมินนอน
นี่ แอดมินแทบจะนั่งเฝ้าหน้าจอแล้วนะคะทุกวัน
แอดมินนอน
อย่าเถียงเลยเว้ยมีคนเถียงด้วย
นี้
แอดมินก็รับอยู่แล้ว
อย่านะ ห้ามว่า เฮ้ยลูกค้าน่ารักมากเลยนะคะงานคอตตอนล็อตเนี้ย ไม่ได้รีวิวบ่อยนะตัวนี้เป็นปักน่ารักมาก
สวย นั่น
ลีนินเยอะมาก
ส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ
ผ้าอะไรนะพี่
ผ้าโปกผ้าแก้ว
ใช่ ลืมตลอดเลย
ต้องไว้เด็กจดก็ได้ เสื้อคอตตอนมันจะเยอะมากนะคะกระสอบเป็น300ตัวนู้นเปิดทุกตัวก็
สวย เขาบอกว่าใส่ได้สบายนะแต่โดนแดดนี่งามไส้เลย
นานนิดนึง
เขาบอกว่าเวลาเย็นนี่
เต็มราวแล้วนะคะ
โอ้ยสวยนี่
วางทิ้งมั่งนะเต็มราวแล้ว
นี่ สวยกระดุมมุกด้วย
ผ้าใหม่นะคะลูกค้า หนูไม่ทำแล้วนะเสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวจะรีวิวงานอื่นต่อ
สีมันจะสีเลยเนี่ย สีตัวนี้
สีเดียวกับกางเกงเองเลยนะ
ไม่ใช่คนละสี
ลินินเหรอ
ไม่ใช่สวยมาก
เขาทำเป็นสไตล์เหรอ
เนาะ
เขาทำเป็นสไตล์แบบ เล่นแบบไล่สีนะคะสวยนะน่ารักด้วย
อันนี้สวย
เออนี่เห็นไหม น่ารักจะตาย ใส่ได้ปะ เบื่อติดกระดุมจัง มีคนรับรีวิวไหมลูกค้าผ้าสวยมากนะจริง อันนี้เชียร์นะคะใครเล่นงานคอตตอนคาใจน้องเชียร์นะรุ่นเนี้ย เชียร์เลยลินินเยอะจริงลินินเป็นตับ
สวย
Ralph Lauren นะคะลินิน 100% ตัวนี้
สวยมากนะ
สีแดง นี่
เอากล่อง
ลินิน 100% Ralph Lauren
กล่องห่าง
ผ้าใหม่ไม่เปื้อนไม่ซีดเลยนะคะสี
อะไร
สดมาก
เข้มเข้มเลยจ้า
สวย สวยสวย
อันนั้นกาแฟฉันเหรอ
จ้ะ
นี่ลูกค้าน่ารักมากนะ
ผมไม่มีแล้ว
จะบอกว่าทรงเชิ้ตอะค่ะเดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่แล้วก็คือใส่คลุมๆบางคนเขาก็เนาะ
ใช้นั่นแหละ
หน้าร้อนบ้านเรามันต้องผูกเอวสิคะรออะไร ใส่กับกางเกงยีนทรงแบบทรงลุงไปได้เลยแบบนี้ ทรงแบบลิซ่าไปได้เลยเอวต่ำๆเนี่ยกำลังฮิตนะน่ารักมาก
ไม่เกี่ยว
ทำไมผ้ามันเยอะจังวะ
เยอะมาก
อ่ะติดดิ ติดกระดุมสิ
ดู
ถ้ากระดุมก็เยอะด้วยนะ
อืม
วินเทจเข้ามา
เธออันนี้ปิดยังไงอะ ปิดนมไม่ได้เลย
ก็ไม่ต้องปิดไงคะแม่
เอาหรอ ก็ได้เหรอ
อารมณ์ทะเล
เออไหนยังไงไหนเล่าเออ
แค่นี้แหละปิดแค่นี้พอ
ปิดตาหัวด้วยแม่ ใช้อย่าง นะลูกค้าทำงานได้เที่ยวได้นะคะกระสอบหนึ่งก็ขายได้หลายกลุ่มลูกค้าเลย สบายสบายงานสวยค่ะ
อยากให้รีวิวอะไรคะ พิมพ์กันมาได้นะคะ
เอวยืดญี่ปุ่นมีไหมคะ
อยากดูอะไร
ญี่ปุ่นงานไหนดีจ๊ะ
เอวยืด
เอวยืดมีจ้ะ
มีค่ะ
เนี่ยลูกค้าลินินเยอะนะเนี่ย ตัวนี้ลินินปะ
ไม่สวย
มีลินินเขียนลินินร้อยบางตัวก็เขียนแบบนี้มาเลยอ่ะเขากลัวไม่เราไม่รู้นะว่าเป็นลินินร้อย
นี่เลนินร้อยเนี่ย100%
เขียนลินินร้อย
ไอแม่ดูดิป้ายยังอยู่อยู่เลย ใหม่อุ้ยชอบแบบสไตล์แบบว่าลายสก๊อตแบบเนี้ยน่ารัก
เออเห็นไหม ป้าก็ชอบ อันนี้ไม่เห็นเขียนเลยว่าผ้าอะไรบ้าง
ร้านเซลมาค่ะ
เลนินเยอะพี่
ลินินเยอะจริงแล้วก็ยับด้วย เบื่อตรงนี้ขอบขาวลูกค้า
มันยับอยู่แล้วพี่
ติดกระดุมไม่พี่ยืนก็ทุบไป มันยับมากถ้าผ้าคอตตอนน่ะคือยับมาก
ดู
สวย
วันเทียบ
ถ้ารีวิวชีฟองนะจะคนละแบบนี้เลยเพราะว่า เขาจะไม่ยับเลยชีฟอง อันนี้ลินิน made in USA น่าจะเป็นแบบสไตล์แบบฮาวายฮาวายลูกค้าน่ารักมาก
เลนินป่ะพี่ เลนิน เลนิน
ไม่หมดสักทีวะเนี่ย
สีสันแสนสวย
หยิบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที เป็ดกอรี่นะลูกค้าน่ารักมาก
มีใครรับรีวิวไหมส่งให้ฟรีนะลูกค้า อยากขายอยากขาย
ลูกค้าเขายังเป็นลุ้มสภากันอยู่
โอนาวีค่ะ
วันนี้เขามีประชุมอะไรอยู่
นี่ขอบน่ารักเออนี่ดิกคนยืดยาวมากเลย
นี่มีคลุมด้วยน่ารักมากอ้าวไป ไม่ชอบไม่ว่ามาดูตามหลังได้ไม่มีปัญหาค่ะร้านเรา มาถามได้เสมอ
ลายหมดชัดเจน
น่ารักนะลูกค้าตัวนี้ลินินมินิมอล อันนี้ส่วนตัวชอบส่วนตัว
ทีหลังป้าต้องพกเครื่องฟอกมาด้วย
ชอบส่วนตัว
นี่น่ารักอันนี้แขนแบบแขนตุ๊กตา จำปลาย แขวนเต็มแล้วหรอ
มันยาวแล้วพี่เออนี่เป็นราคา
ใส่น่ารักอันนี้เป็นฉลุทั้งตัวนะคะ
น่ารัก
ที่มีหลายตัวม ก แก๊ปค่ะตอนนี้ลินิน 100% อีกแล้วแต่จับมาดู
ไม่ใช่อะไรตัวลินินเยอะ
ว่าไม่เป็นลินินอะแต่ว่าเขาเขียนลินิน
ลินิน
100% ลูกค้า เนี่ย อันนี้คือเหมือนเราสัมผัสเราไม่ใช่ลินินแต่เขาเขียนลินิน 100% นะ ก็ต้องเชื่อเขา แบรนด์การันตี ลินินอีกแล้วนี่
หวานเจี๊ยบ สวยมากใช่
LLB ลินินส้มค่ะตัวนี้ LLB
คนติ เฮ้ยงานปลายเยอะมากนะเนี่ย
งานลินินเขาจะทำแบบเรียบๆอ๋อใช่งานสต็อกโลสต็อกเอาเลทอะเยอะมากป้ายอยู่ไหนคะ ป้ายค่ะ
เฮ้ยลินินขาวเยอะสวย
เฮ้ยน่ารัก ชีอินตัวสุดท้าย ลินินขาว
มีไทยมีลินิน
ลินินขาว น่ารักอะไร น้ำตาไหลเหรอเธอ
ตอบไม่ทันเลย
ลินินขาวลูกค้า ความหัวป้าย อันนี้คือที่หนูโยนกองไปนะลูกค้า นี่คือแขวนแล้วพี่ก็ไม่เห็นอยู่ดี จะเอาที่พี่เห็นแค่บางส่วน ลูกค้าลินินเยอะนะคะอันนี้คือขึ้นราวแค่หนึ่งกระสอบ ขึ้นราวแค่หนึ่งกระสอบพี่เปิดร้านได้เลยสีสันสวยมาก ไอตัวเล็กเอานี่เสื้อผ้าให้พี่ก่อน ลินินเยอะนะคะแล้วก็ทรงอ่ะมินิมอลก็มีด้วยเนี่ยค่ะลินินสีแบบอย่างเงี้ย นี่คือลินินอันนี้รู้สึกจะโปโลรัฟลอเรนเขียนลินิน 100% เนี่ยลินินอันเนี้ยนี่ก็ลินิน ลินินเยอะมากลูกค้าสีสวยด้วยนะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลย 3,000 บาทใครรับเยอะแจ้งนะคะเราทำราคาส่งให้นี่ก็ลินินลินินเยอะมากแต่ว่าน้องไม่ค่อยแขวนเพราะนางยับแบบนี้เลย เนี่ยหลายๆตัวจะเขียนไว้เลยว่าเป็นลินิน100อันนี้ก็น่าจะเขียนลินิน100ใช่ไหม
ร้อยร้อยร้อย
ส่วนใหญ่จะเขียนลินิน100แล้วแต่แบรนด์เนาะสวยมากลูกค้าอันนี้คือแค่งานหัวแบบเบาๆเองนะเพราะว่าที่หนูกองอ่ะเยอะมากที่แขวนไม่ได้มันเต็มราวนะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะ 3,000 บาทกับป้ายส้มค่ะ